สวัสดีครับพบ sman Channel เช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำไปแล้วว่าน้องอยู่ในขวดตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใส่แต่น้ำให้ แล้วก็มีดินให้เขาครับ ปรากฏว่าเขาอยู่ได้ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า เขาอยู่ได้จริงหรือเปล่านะครับ จะ ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะ ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ถ้าอยู่ในดินเขาจะไวมากเลยนะครับ อาหารไม่มี มีแต่น้ำที่ให้เขานะครับ เขา ส่วนอาหารที่จะให้ก็ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้นะครับเขาก็อยู่ได้นะครับ ต่างกับคนตรงที่ว่าเรามาแล้ว ปล่อยเขาอยู่ข้างนอกเงี้ย เขาก็ไปไหนไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้กิน อะไรก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอยู่ไม่ได้ กำลังหาน้องอยู่นะครับตอนนี้ ไปไหนเอ่ย ชึบชึบ ขอชมหน่อยขอชมหน่อยนะ ขอชมหน่อยอยู่ไหนเอ่ย ต้องเบาๆนะครับ ใช้ไม้เล็กๆ เนี่ยเจอน้องนะครับเจอน้องแล้วครับเจอน้องครับนี่ครับอยู่มุมนะฮะ นี่ อึบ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 ขึ้นโชว์ตัวหน่อยขึ้นโชว์ตัวหน่อยขึ้นโชว์ตัวหน่อย อึบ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 นี่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่ <coughs> งูเหลือมปากเป็ดครับ นี่ของแท้ผมใช้กล้องส่องดูแล้วนะครับนี่น้องขอโชว์ตัวหน่อยขอดูหน่อย อยู่ได้นะครับนี่10 วันนะ นี่ครับเราให้เห็นว่าเขาอยู่ได้จริงนะฮะ ที่บอก3 วัน 7 วันเขาเสียนี่ ไปปล่อยเขาหรือเปล่า ปล่อยให้เขาอยู่ในพานอยู่ในกรอบหรือเปล่า นะครับ นี่ฮะเขาอยู่ได้นะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับเนี่ย
แม้ตั้งกระสอบทรายไว้ไม่ได้เลยยกขาใหญ่เลย อันนั้นนั่นนั่นร้องร้อง